เมื่อวานนี้ก็เห็นจะเป็นประเด็นร้อนแรงอีกเรื่องหนึ่งเพราะจู่ๆเกิดประเด็นที่มีทนายคนหนึ่งระบุว่าชื่อทนายอั๋น ภัทรพงศ์สุภักษร เปิดประเด็นเกี่ยวกับกรณีอ้างอิงว่า มี คนที่เคยเป็น FC ไม่ใช่เคยสิเป็น FC ของลุงพล
ค่ะ
บ้านกกอกเนี่ย มีการโอนเงินเข้ามูลนิธิทนายเพื่อประชาชนกว่า 500,000 บาท แล้วก็กล่าวหาว่าเป็นการเรียกทำคดี 300,000 ลักษณะตอนนั้นเนี่ยเป็นการระดมทุน คือท่านผู้ชมเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไป ตั้งแต่กรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเข้าไปรับว่าความให้กับลุงพลบ้านกกอกจำได้ใช่ไหม จากนั้นต่อมาเนี่ยมีการถอนตัว
ค่ะ
ครั้งนั้นเนี่ยเคยมีประเด็นตรงนี้มาครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกทีหนึ่ง โดยทนายอั๋นภัทรพงษ์เนี่ยอ้างว่า ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมีแฟนคลับของลุงพลตัวย่อทีอยู่อเมริกาเหรอ
ส่งหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินมาให้ดูว่ามีการโอนเงินให้กับทนายตั้ม 400,000 บาท แล้วยังมีแฟนคลับที่แคนาดาตัวย่อก็คือตัว N โอนเงินให้ทนายตั้มอีก 100,000 รวมเป็น 500,000 บาท แล้วก็ส่งเอกสารเป็นใบสลิปการโอนเงินของแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศของลุงพล มีการโอนเป็นการระดมทุนช่วยเหลือจาก FC หลายๆคน ก็เลยเป็นยอดเงินตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนบาท
ทนายอั๋นอ้างว่ายังไง
FC คนนี้ยืนยันนะคะว่าระหว่างที่ทนายตั้มลงพื้นที่ทำคดีลุงพลนะคะได้รับเงินโดย FC ทยอยโอนเงินเข้าบัญชีมูลนิธิทนายตั้มมี FC ที่อยู่ประเทศแคนาดาคอยรวบรวมบัญชีเอาไว้เพื่อเปิดเผยข้อมูล
แล้วทำไมออกมาตอนนี้
คือก็ไม่ได้หิวแสงนะคะแต่ว่าได้รับข้อมูลจาก FC อะค่ะส่งสลิปมาให้ยืนยันว่าเป็นสลิปจริงก็คืออยากให้ทนายตั้มออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้กางบัญชีออกมาให้ตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงที่ต้องออกมาเปิดเผยข้อมูลก็มองว่าการกระทำของทนายตั้มอะค่ะส่งผลต่ออาชีพทนายความและมรรยาททนายความ ค่ะนอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะบอกว่า FC ที่อยู่ต่างประเทศให้ข้อมูลบอกว่าเมื่อตกลงจะว่าจ้างทนายตั้มดูแลคดีลุงพลทนายตั้มยังเรียกค่าทนายดูแลคดีทั้งหมด3ล้านบาทโดย FC ที่อยู่ต่างประเทศก็ขอต่อรองเหลือ2ล้านบาทได้ไหมทนายตั้มก็ยินยอมอะค่ะ
อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะ
หลังจากนั้นทุกคนก็ระดมทุนเพื่อหาเงินช่วยเหลือลุงพลค่ะนำเงินบริจาคเข้ามูลนิธิของทนายตั้มจนครบ2ล้านคือไม่ได้ให้เป็นก้อนในทีเดียวเพราะว่า FC แต่ละคนไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าทุกคนมีความตั้งใจช่วยลุงพลก็เลยทยอยโอนให้จนครบ2ล้าน ค่ะระหว่างนั้นมีรายงานด้วยนะคะบอกว่าเงินที่โอนให้กับมูลนิธิของทนายตั้มทบแล้วแล้วมีจำนวนเกินกว่า2ล้านด้วยช่วงนั้นมีรายงานว่าลุงพลได้ถามทนายตั้มเกี่ยวกับบัญชีแล้วก็จำนวนเงินที่โอนเข้าไป คือถ้ายอดเกินจาก2ล้านที่ตกลงว่าเป็นค่าว่าความให้จะขอแบ่งเงินส่วนนี้มาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายลุงพลแต่ก็เกิดปัญหาจนมีเรื่องบาดหมางกันรายละเอียดเรื่องนี้ทนายอั๋นยืนยันนะคะว่าไม่รู้ว่าจะจริงเท็จอย่างไรแต่ FC คนนี้สนิททั้งทนายตั้มและลุงพล นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าสัปดาห์หน้าค่ะจะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินของทนายตั้มไม่กังวลหากทนายตั้มจะฟ้องกลับก็ยินดีเพราะว่าทุกอย่างต่อสู้กันที่พยานหลักฐานค่ะ
โอนเลยอ่ะตัวเขาเนี่ย400,000โอน2ครั้งครั้งละ200,000แล้วก็ FC ที่แคนาดาตัวยอดตัวเองโอนไปอีก100,000 บาท ซึ่งเป็นการระดมทุนสรุปแล้วทนายตั้มไปเหยียบกกอกไปกักตัวไปขึ้นภูเนี่ยนะครับได้ไป500,000เขาก็ส่งมาให้ผมดูส่วนหนึ่งมียอด50,000 500 5,000เป็นชื่อของมูลนิธิทนายตั้มหมดเลยทุกใบอ่ะนะครับสลิปทุกใบผมมีประมาณ10 กว่าใบมั้งจริงไม่จริงง่ายนิดเดียวทนายตั้มเอาบัญชี statement มาเปิดสิถ้าทนายตั้มจะมาฟ้องอะไรอะหมิ่นเหรอผมไม่ได้สนใจไม่ได้กลัวไม่ได้ค่าแล้วผมจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของทนายตั้มเอาเงินไปไหนมาจากไหนเส้นทางมาจากไหนเอาไว้ที่ไหนผ่านช่องทางไหนในการรับเงินผมตรวจสอบครับอาทิตย์หน้านี่แหละ
ขณะที่ตัวทนายสิทธาบอกว่ายังไง บอกนะครับทุกผู้ชมครับว่าประเด็นนี้ สลิปที่เอามาเผยแพร่เนี่ยเป็นสลิปปลอมเคยชี้แจงไปแล้ว และถ้าจะตรวจสอบเส้นทางการเงินคุณสิทธาก็บอกว่าพร้อมจะให้ตรวจสอบ ขณะเดียวกันครับทุกผู้ชมฮะ มีคนในสื่อสังคมออนไลน์ เอาคำถามเรื่องนี้เนี่ยจากโพสต์ของมติชน ซึ่งระบุว่าทนายอั๋นเปิดหลักฐาน FC ต่างแดนโอนเงิน 500,000 เข้าบัญชีมูลที่ทนายตั้มช่วยคดีลุงพลแต่บอกไม่ได้เงินสักบาท เอาไปโพสต์ในเพจของทนายตั้มซึ่งโพสต์เรื่องคุณชูวิทย์เดี๋ยวเราว่ากันตรงนั้น
ค่ะ
ตั้งคำถามเรียกร้องให้คุณสิทธาเนี่ยชี้แจง ซึ่งคุณสิทธาก็ชี้แจงเข้ามาตอบใช่ไหม
บอกว่าเป็นสลิปปลอมและเป็นเรื่องไร้สาระมากพร้อมกับงัดข่าวเก่าเมื่อปี 64 มาประกอบนะคะก็เป็นข่าวที่ทนายตั้มโพสต์ Facebook เป็นภาพสมุดบัญชีธนาคารของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนที่มียอดเงินอัปเดตอยู่ที่ประมาณ 238,748 บาทแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าตอนนี้มีกระแสดิสเครดิตว่ารับเงิน 10 ล้านในการว่าความผ่านมูลนิธิจึงอัปเดตบัญชีเพื่อเป็นหลักฐานและฝากไปถึงคนที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จว่าระวังจะได้คดีเป็นของขวัญปีใหม่สลิปปลอมครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม อันนี้ก็เดี๋ยวตามกันดูต่อเพราะมีข้อกล่าวหาประเด็นอย่างนี้ขึ้นมา